สวัสดีครับไอเจเติมจีสวัสดีครับ วันนี้ก็ได้มาทักทายสมาชิกชาว Facebook Reels ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นเช้านะครับ เช้าวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นช่วงเช้าที่อากาศบริสุทธิ์นะครับ ผมก็ได้ตื่นขึ้นมาทำภารกิจ ด้วยการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง เป็นประจำทุกๆวันตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับลูกสาวนะครับผม เก้าสิบเก้า ครั้ง เก้าสิบเก้า วัน ตอนนี้ก็เป็น อี พี ยี่สิบเก้า แล้วหลังจากการออกกำลังกายนะครับผม ก็คือวันนี้ก็ได้มีโอกาสกล่าวทักทายสมาชิกนะครับ เป็นช่วงวันหยุดนะครับ เสาร์อาทิตย์นะครับ เสาร์อาทิตย์เราก็จะใช้กิจวัตรประจำวันนะครับทำภารกิจอยู่ที่บ้านนะครับ ก็คือทำกิจกิจวัตรประจำวัน ดูแลนะครับ ดูแลแล้วก็ทำหน้าที่นะครับ ก็คือทำหน้าที่ในการ ดูแลบ้านหรือว่าไปไล่ไปนาไปหัวไปสวนนะครับ ไปหัวหัวเข้าใจไหมครับ ไปรั้วไปสวนนะครับ ก็คือเราจะใช้กิจวัตรในส่วนนี้ในการ ทำ กิจวัตรประจำวัน ในวันเสาร์อาทิตย์ ฤดูกาลนี้ก็เป็นฤดูกาลทำนาแล้วนะครับฝนฟ้าอากาศก็ตอนนี้ก็ยังไม่ตกต้องตามฤดูกาลนะครับ ยังแล้งอยู่นะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ รักษาสุขภาพทั้งด้านร่างกายจิตใจควบคู่กันไปด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากไอเจ็ดตรวจบัญชีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย